บันทึกพิเศษท้ายบท เพื่อความเข้าใจลึกลงไปจำเพาะเรื่อง บันทึกที่หนึ่ง การเจริญสติปัฏฐาน คือการอยู่อย่างไม่มีความทุกข์ที่จะต้องดับ การดำเนินชีวิต หรือการเป็นอยู่ของมนุษย์ มองด้านหนึ่ง อาจเห็นว่า เป็นการดิ้นรนต่อสู้เพื่อความอยู่รอด และเพื่อความมั่นคงปลอดภัยของชีวิต แต่มองอีกด้าน จะเห็นภาพซ้อนอยู่อีกชั้นหนึ่ง คือทุกคนกำลังแสวงหาความสุข ทั้งนี้ มิใช่เฉพาะคนมั่งมีพรั่งพร้อมอยู่แล้ว ที่กำลังหาทางปรนเปรอตนเท่านั้น แม้แต่คนที่กำลังดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดอย่างสุดแรง ก็กำลังพยายามทำให้ชีวิตของตนมีความสุขเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะมองในช่วงกว้าง เช่นการประกอบอาชีพการงานดำเนินกิจการต่างๆก็ตาม หรือมองช่วงสั้นถี่เข้ามา จนถึงความเป็นอยู่ความเคลื่อนไหว และการกระทำในแต่ละขณะก็ตาม การใฝ่หาความสุข จะแฝงอยู่ด้วยเสมอ แม้ว่าจะถูกขัดถูกย้อนถูกยั้งด้วยสำนึกทางจริยธรรมเป็นต้นบ้างในบางคราว ความจริง การหาความสุขในช่วงกว้างยาวก็ขยายออกไปจากการหาความสุขช่วงสั้นแต่ละขณะนี้เอง ผู้ปรารถนาความสุขที่แท้จริง เมื่อจะจัดการกับชีวิตของตน จะต้องสนใจ และหาทางทำให้ชีวิตที่เป็นอยู่บัดนี้แต่ละขณะมีความสุขได้ การพยายามหาความสุขจึงจะมีทางสำเร็จ แต่ถ้าชีวิตที่เป็นอยู่แต่ละขณะนี้ยังทำให้มีความสุขไม่ได้แล้ว การที่จะมีความสุขได้ในช่วงยาวไกล ก็เป็นเพียงความหวังอันเลื่อนลอย และคงจะต้องเป็นความหวังอยู่เรื่อยไป ตรงข้าม ถ้าสามารถทำให้ชีวิตเองล้วนๆแต่ละขณะ ที่กำลังเป็นอยู่เดี๋ยวนี้มีความสุขได้แล้ว การพยายามหาความสุข ก็ประสบความสำเร็จแล้วทันที เมื่อได้ปัจจัยแวดล้อมอื่นอำนวย ก็มีแต่จะสุขสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป กระบวนการหาความสุขของมนุษย์ ซึ่งมองเห็นได้แม้แต่ช่วงสั้นแต่ละขณะแต่ละขณะก็คือ เกิดความอยากขึ้น หรือทำความอยากให้เกิดขึ้น และทำการต่างๆเพื่อสนองความอยากนั้น เมื่อได้สนองทำให้ความอยากสงบระงับลงก็ได้รับความสุข ยิ่งเร้าความอยากให้แรงมาก ก็ต้องสนองระงับแรงขึ้น และได้รับความสุขมากขึ้น ความสุขจึงได้แก่การสนองระงับความอยาก ถามว่าความอยากคืออะไร ไม่ต้องตอบโดยตรง ที่ชัดก็คือ เมื่อเกิดความอยากขึ้นแล้วจะมีอาการแสดงออกสำคัญสองอย่าง คือ 1. ความขาดความพร่องไม่มีสิ่งที่อยากไม่ว่าขาดแคลนจริงหรือความขาดแคลนที่สร้างขึ้นเอง และ 2. ความกระสับกระส่ายกระวนกระวายหรือถึงกับทุรนทุรายเพราะถูกเหนี่ยวรั้งหรือถูกดึงให้ยืดตึงออกไปจากสภาพที่เป็นอยู่ขณะนั้นๆทำให้สงบนิ่งอยู่ไม่ได้ ต้องดิ้นรนหาทางทำให้ความกระวนกระวายนั้นสงบระงับไป เมื่อได้สนองความอยาก ก็กลับเต็มเป็นปกติ และทำให้ความร้อนรนกระวนกระวายสงบลงระงับหมดไป เวลาช่วงนั้นคือการได้รับความสุข แต่ถ้าความอยากไม่ถูกสนองระงับ ไม่สงบไปก็เกิดความทุกข์ความขาดแคลน และความกระสับกระส่ายกระวนกระวายนั่นเองเป็นสิ่งบีบคั้นเป็นความทุกข์ ยิ่งอยากมากก็ยิ่งพร่องยิ่งกระวนกระวายมาก และความทุกข์ก็ยิ่งแรงมาก ความจริง ก็เริ่มทุกข์ตั้งแต่เริ่มอยากนั่นเอง เพราะพอเริ่มอยาก ก็เริ่มกระวนกระวาย โดยนัยยะนี้ จึงพูดได้อีกสำนวนหนึ่งว่าการหาความสุขตามปกติของมนุษย์ก็คือ การเร้าความทุกข์ขึ้น แล้วหาทางสงบระงับความทุกข์นั้นลงไปคราวหนึ่งคราวหนึ่ง หรือความสุขก็คือ การดับทุกข์ได้นั่นเอง ยิ่งถูกเร้าให้ทุกข์แรงเมื่อสนองระงับก็ยิ่งรู้สึกได้สุขมาก ตามปกติ ระยะเวลาที่เริ่มอยากเริ่มพร่องกระวนกระวายมีทุกข์แล้วแต่ยังไม่ได้สนองระงับจะยาวนานหรือยาวนานมาก ส่วนเวลาที่ได้รับการสนองระงับสงบไปได้ มักจะสั้นนิดเดียว ชีวิตมนุษย์ที่ระคนด้วยสุขทุกข์ จึงมากด้วยทุกข์ และต้องเอาความหวังเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง แต่ที่ร้ายแรงก็คือ มีความอยากมากมายซึ่งไม่ได้รับการสนองระงับ และทั้งไม่มีความหวังว่าจะได้รับการสนองระงับ จึงมีแต่ความทุกข์ยาวนาน และรุนแรงยิ่งขึ้น เมื่อรอไม่ได้ หรือไม่มีหวัง มนุษย์จำนวนมากก็จะดิ้นรนทุกรูปแบบ ถ้าสนองระงับทุกข์ไม่ได้ ก็ระบายทุกข์นั้นออกไป ทำให้เกิดปัญหาเพิ่มทุกข์แก่ตนเองและแก่ผู้อื่นมากยิ่งขึ้น เรื่องไม่จบแค่นั้น เมื่ออยาก และดำเนินการให้ได้ตามอยาก ก็ย่อมถูกขัดถูกแย้งบ้าง หรือแรงกว่านั้นเมื่ออยู่ร่วมกันต่างคนต่างอยาก พออยากก็อาจจะถูกแย่ง ชีวิตที่อยู่ด้วยความอยากจึงต้องมีความขัดใจโกรธเกลียดแค้นเคือง จนถึงเบียดเบียนทำร้ายกัน ความทุกข์ความเดือดร้อนและปัญหาต่างๆ ที่เกิดจากความโกรธเกลียดทำร้ายกันนั้นก็ควบคู่หรือตามมาด้วย ยิ่งอยากมากอยากบ่อย ความขัดใจและความทุกข์ก็ยิ่งมากยิ่งบ่อย คำว่าอยากในกรณีนี้ อยากด้วยตัณหา ถ้าอยากแบบฉันทะ เมื่อถูกขัดอาจกลายเป็นสนุกไป ยิ่งอยากด้วยตัณหามากอยากบ่อยความขัดใจและความทุกข์ก็ยิ่งมากยิ่งบ่อย แต่ร้ายยิ่งกว่านั้นอีก เมื่อฝากความสุขไว้กับความอยากและกระบวนการสนองระงับความอยากจนเคยชิน ต่อไป เมื่อไม่มีสิ่งที่อยากไม่พบสิ่งที่น่าอยาก หรือสิ่งที่เคยอยากก็หายอยากเสียแล้ว ว่างจากกิจกรรมสนองความอยาก หรือไม่รู้จะอยากอะไร ก็จะมีแต่ความเบื่อหน่ายหงอยเหงา ซึมและเซ็ง ชีวิต กลายเป็นภาวะที่ทนไม่ได้ ไร้ความหมาย เป็นความทุกข์อีกแบบหนึ่งแต่เป็นความทุกข์ที่ไม่มีรสชาติ อาจจะแย่ยิ่งกว่าความทุกข์แบบกระวนกระวายเมื่อยังไม่ได้สนองระงับความอยากซะอีก เมื่อมนุษย์ยึดเอาความอยากและสิ่งปรนเปรอความอยากเป็นสรณะ ฝากความสุขไว้กับกระบวนการสนองความอยาก ปรุงแต่งความอยากและสิ่งสนองปรนเปรอให้หลากหลายพิสดารยิ่งขึ้น ความทุกข์ของมนุษย์ก็จะประณีตลึกซึ้งยิ่งขึ้น จนถึงขั้นที่กล่าวมานี้ นี่คือวงจรชีวิตที่มีความทุกข์เป็นพื้นฐาน การดำเนินชีวิตอีกแบบหนึ่ง ซึ่งปราศจากปัญหาอย่างที่กล่าวมาแล้วโดยสิ้นเชิงก็คือ การเป็นอยู่ในเวลาที่เป็นอยู่ หรือการมีชีวิตอยู่จริงในเวลานั้นๆขณะนั้นๆคือมีจิตใจรับรู้เต็มตื่นอยู่กับสภาพที่กำลังเป็นอยู่ประสบอยู่ หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องต้องทำเป็นปัจจุบันในขณะนั้นๆรู้เข้าใจสิ่งนั้นๆสภาพนั้นๆตามสภาวะของมัน และพิจารณาจัดการสิ่งนั้นๆเรื่องนั้นๆด้วยความรู้เข้าใจตามสภาวะนั้น เรียกสั้นๆว่า เป็นอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะ หรือด้วยสติปัญญาตามหลักสติปัฏฐาน ซึ่งมีหลักการดังได้บรรยายมาแล้วจะเรียกว่า มีสติตามทันปัจจุบัน หรือมีชีวิตอยู่ในขณะปัจจุบันก็ได้ ผู้ที่เป็นอยู่ตามหลักการนี้ ชื่อว่า เป็นผู้มีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง คนจำนวนมากไม่ได้มีชีวิตอยู่ เพราะชีวิตของเขาอยู่ในอดีตบ้างอยู่ในอนาคตบ้าง ผู้มีสติตามทันปัจจุบัน หรือมีชีวิตอยู่ในขณะปัจจุบัน ชื่อว่าเป็นผู้มีชีวิตอยู่อย่างแท้จริงอย่างนี้ เมื่อมีชีวิตอยู่เต็มที่ในขณะนั้นๆ ก็ไม่มีความขาดความพร่อง และไม่มีความเครียดกระวนกระวาย ที่เกิดจากถูกความอยากเหนี่ยวหรือดึง ให้เป็นเหมือนยางที่ยืดออกไป ผู้มีสติอยู่อย่างนี้ รับรู้และเสวยอารมณ์แต่ละขณะอย่างเต็มบริบูรณ์เสร็จสิ้นไปทีเดียว จึงมีความสุขเต็มอิ่มอยู่ในตัวทันทีทุกๆขณะ ไม่ต้องอาศัยความสุข ชนิดที่เกิดจากการสนองระงับความอยากดับทุกข์ไปได้คราวหนึ่งคราวหนึ่ง คือไม่มีความทุกข์เกิดขึ้นที่จะต้องคอยตามดับ จึงเรียกง่ายๆว่า ความเป็นอยู่อย่างไร้ทุกข์ ซึ่งหมายถึงการมีความสุขบริบูรณ์อยู่ในตัวแล้วตลอดเวลา นี้คือ การเปลี่ยนจากความเป็นอยู่อย่างมีความทุกข์เป็นพื้นฐาน มาเป็น ความเป็นอยู่อย่างมีความสุขเป็นพื้นฐาน หรือ มีความไร้ทุกข์เป็นพื้นฐาน ผู้ที่มีความไร้ทุกข์หรือความสุขอย่างนี้เป็นพื้นฐานของชีวิตแล้ว เมื่อต้องการเสวยความสุขอย่างใดๆ ที่อยู่ในวิสัยของตน ก็เสวยความสุขนั้นๆอย่างได้รับความสุขเต็มที่ ถ้ายังเป็นผู้หาความสุขจากความอยากอยู่บ้าง แม้ในเวลาที่ไม่มีสิ่งสนองความอยาก หรือไม่อาจสนองความอยาก ก็ไม่ประสบปัญหา เพราะมีความสุขแบบไร้ทุกข์นี้ยืนพื้นเป็นหลักประกันอยู่ นอกจากนั้น ด้วยเหตุที่ไม่มีเงื่อนปมแห่งทุกข์เป็นปัญหาขัดทวงเหนี่ยวรั้งอยู่ภายใน เขาจึงเป็นผู้พร้อมที่จะทำกิจ และจัดการปัญหาต่างๆภายนอก ไม่ว่าของบุคคลหรือของสังคม อย่างได้ผลดีเต็มบริบูรณ์แห่งความสามารถของเขา ว่าโดยหลักวิชา ที่กล่าวมานี้ คือความหมายของนิโรธที่แปลกันมาว่าความดับทุกข์ ซึ่งจะต้องเข้าใจลึกลงไปให้ถูกต้องว่า เป็นการทำให้ไม่มีทุกข์ที่จะต้องดับ หรือทำให้เกิดภาวะไร้ทุกข์ ไม่ใช่เป็นเพียงการกำจัดทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้ว ทั้งนี้ รับกันกับบันทึกที่5ของบทที่4ว่าด้วยปัญหาการแปลคำว่านิโรธ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า ความหมายของนิโรธตามที่ว่าในคัมภีร์แต่เดิม คือการไม่มีความทุกข์เกิดขึ้น ไม่ใช่ดับทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้ว จบบทที่16